ใส่ไปแล้วก็ดีดออกนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับสำหรับ ปลอกจริงนะครับ ปลอกที่ยิงแล้วนะครับ เอามา ดี ไอ วาย นะครับ ต่อมาครับเป็นระบบแก๊ปนะครับที่ ดี ไอ วาย จากปลอกจริงนะครับ ทดสอบยิงนะครับ กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่มาจากทาง Shopee ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ก่อนเลยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ตัวโมเดลหักลำจุดสามแปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลงานต้นแบบนะครับ เหมาะสำหรับการตั้งโชว์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นต้นแบบได้นะครับ คุณสมบัติของโมเดลนะครับ ก็คือ สามารถยิงแก๊ปได้นะครับ ถอดประกอบได้นะครับผม แล้วก็ใช้ตั้งโชว์ได้นะครับ เป็นของสะสมนะครับ หรือใครจะใช้เป็นต้นแบบนะครับสำหรับนักประดิษฐ์ก็สามารถใช้ได้นะครับผม ตัวโมเดลนะครับก็คือไม่ได้ออกแบบแบบลอยๆนะครับ ว่าทุกอย่างนะครับต้องหาครับหาวัสดุนะครับ ก็คือออกแบบจากวัสดุที่หาได้ตามท้องตลาดครับ อย่างตัวลำกล้องก็สามารถหาซื้อได้นะครับ เป็นเหล็กสเตย์นะครับ ตัวนอกยี่สิบสองนะครับ รูในสิบนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลสำหรับนักประดิษฐ์นะฮะ ก็ ตัวโมเดลนะครับก็จะแบ่ง ส่วนนะครับ เป็นงานแผ่นนะครับสามส่วนนะครับ ก็จะมีเฟรมสองข้างนะครับ แล้วก็เฟรมตรงกลางนะครับ อ่าผมเคยลงรายละเอียดเกี่ยวกับการขึ้นงานไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะนำไปต่อยอดนะครับ ชิ้นส่วนระบบภายในก็เหมือนกันครับ เป็นงานแผ่นนะครับ จะเป็นระบบดีดปลอกแบบนี้นะครับผม ทุกอย่างก็คำนวณจากวัสดุที่มีอยู่จริงนะครับ หาง่ายนะครับ ขึ้นงานง่าย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขึ้นงานง่ายนะครับผมสำหรับนักประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ตัวในเรื่องของราคานะครับผม ในเรื่องของราคานะครับ ทางร้านแจก แบบนะครับ ก็คือแบบที่ออกมาเนี่ยทางร้านออกแบบมาก็คือไม่ได้คิดค่าแบบนะครับ คิดเฉพาะค่าสั่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ ค่าสั่งพิมพ์เนี่ยถือว่าถูกมากนะครับสำหรับการพิมพ์ สาม ดี นะครับ ร้านอื่นเขาจะ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับ ร้านรับจ้างพิมพ์ใน Shopee นะครับเขาจะพิมพ์กันอยู่ที่ชั่วโมงละเก้าสิบนะครับ ปกติราคาพื้นฐานจะอยู่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ร้านตาม Shopee Lazada ก็มีนะครับ รับจ้างพิมพ์งานอยู่ประมาณ เก้าสิบ บาท เป็นงานพิมพ์ เอ บี เอส นะครับ ส่วนอของผมเนี่ยผมพิมพ์ พี ที จี นะครับ พี ที จี กับ เอ บี เอส นะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ มีความแข็งแรงเท่ากันนะครับ ต่างประเทศเขาทดสอบแล้วนะครับ ว่าบางที พี ที จี เนี่ยมันแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ก็คือผมก็ไม่รู้นะมันก็อยู่ที่ยี่ห้อของพลาสติกนะครับแต่ว่า พี ที จี เนี่ยก็คือแข็งแรงมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไปยิง กระสุนจริงได้นะครับก็แข็งแรงในงานโมเดลนะครับผมแข็งแข็งแรงในระดับหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของราคานะครับทางร้านรับพิมพ์อยู่ที่หกสิบบาทนะครับเวลาคนสั่ง จ้างพิมพ์งานนะครับผมจะคิดแค่หกสิบบาทก็คือว่าถูกกว่าราคามาตรฐาน ลงมาอีกสิบบาทนะครับราคามาตรฐานต่ำสุดก็เจ็ดสิบนะครับแต่ไม่มีใครรับพิมพ์กันแล้วนะครับเจ็ดสิบบาทส่วนมากจะเป็นเก้าสิบนะครับ ผมรับพิมพ์อยู่หกสิบนะครับแต่ราคาที่พิมพ์จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ขายหกสิบเต็มนะครับผม ตัวตัวเนี้ยพิมพ์จริงๆนะครับยี่สิบชั่วโมงครับตอนที่ผมเคยลงคลิปว่ามันพิมพ์แค่สิบห้าหรือสิบเจ็ดชั่วโมงผมก็จำไม่ได้นะคือผมคำนวณจากตัวโมเดลอย่างเดียวไม่ได้รวมตัวประกับกับปลอกกระสุนอีกสิบปลอกครับถ้าเกิดเป็นรวมทั้งหมดนะครับมันพิมพ์อยู่ประมาณยี่สิบชั่วโมงกับอีกสามสิบห้านาทีนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินอ่าเป็นราคาจริงนะครับชั่วโมงละหกสิบก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครับแต่ว่าราคาที่ผมลงไว้ก็คือเก้าร้อยแล้วผมก็ลดราคาลงไปอีกนะครับอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ประมาณที่เจ็ดร้อยนะครับผม ราคาก็จะอยู่ประมาณนั้นก็คือถูกสุดแล้วนะครับราคาเนี่ยตกอยู่ชั่วโมงแล้วไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยนะครับผมในราคาที่คิดจริงๆนะครับแล้วก็งานโมเดลนะครับทางร้านประกอบให้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากศึกษานะครับก็สามารถนำไปถอดและประกอบใหม่ได้นะครับก็ยังมีคลิปสอนถอดประกอบอยู่นะครับก็เข้าไปดูในช่องได้นะครับผมโอเคต่อมาครับในเรื่องของกระสุนนะครับการ ดี ไอ วาย ปลอกที่ใช้แล้วมาใช้งานร่วมกับโมเดลนะครับ ที่ต้อง ดี ไอ วาย ปลอกใหม่เนี่ยเพราะว่าตัวปลอกกระสุนตัวนี้นะครับผมมีช่องระบายแก๊ปที่แคบนะครับจะมีรูเล็กๆอยู่เห็นไหมครับเวลายิงเนี่ยเสี้ยววินาทีนะครับกดยิงปั้งเนี่ยไฟจะออกที่ปากกระบอกทันทีเลยซึ่ง ความเร็วความแรงของแก๊ปเนี่ยมันค่อนข้างสูงครับเวลาเจอแก๊ปดินปืนหนาๆครับเสียงมันจะดังแบบผิดหูไปเลยนะครับก็คือ ปลอกเนี่ยอาจจะเสียหายได้เลยนะครับผมก็เลยต้อง สำหรับคนที่ใช้ยิงเล่นเป็นประจำนะครับแนะนำให้ ดี ไอ วาย จากปลอกที่ใช้แล้วเป็นปลอกทองเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอน ดี ไอ วาย สอนการทำปลอกนะครับสำหรับการรักษาโมเดลนะครับแนะนำให้ใช้สเปรย์ซิลิโคนนะครับเนื่องจากเวลายิงแก๊ปนะครับเขม่าแก๊ปนะครับเหมือนกับว่ามันมีสารกัดกร่อนหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเวลามันเกาะที่ตัวปืนนะครับ มันจะทำให้ระบบปืนเนี่ยฝืดไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ อาจจะทำให้พลาสติกเนี่ยเสื่อมสภาพด้วยนะครับเหมือนกับว่ามันอาจจะทำให้พลาสติกเนี่ยกรอบแห้งกรอบนะครับก็คือการใช้สเปรย์ซิลิโคนฉีดในระบบนะครับก็จะช่วยให้เขม่าแก๊ปนะครับไม่เกาะที่ตัวปืนนะครับแล้วก็จะทำให้ปืนเนี่ยไม่ส่วนไม่เสื่อมสภาพด้วยนะครับผมก็คือต้องฉีดทั้งหมดเลยนะครับช่วงลำกล้องช่วงระบบดีดปลอกอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการ รักษาโมเดลนะครับให้ไม่เสื่อมสภาพนะครับก็คือการใช้สเปรย์ซิลิโคนนะฮะ ต่อมานะครับในเรื่องของปลอกนะครับปลอกตัวที่ผมออกแบบไว้นะครับมันจะสามารถปลอกตัวที่ผมออกแบบไว้มันจะสามารถใส่กระสุน บีบีกันได้นะครับหรือกระสุนขนาดหกมิลครับเนื่องจากตัวปลอกนะครับมีขนาดปากปลอกกระสุนอยู่ที่ หกจุดสาม มิลครับแต่ว่าช่วงกลางปลอกจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับแล้วก็มันจะเป็นทรงรีดจาก หกจุดสาม มา ห้าจุดเก้า นะครับเวลาใส่ เม็ดพลาสติกลงไปนะครับมันก็จะไปคับอยู่ช่วงกลางปลอกนะครับแล้วก็ให้เราทำการกด อ่ากดแค่พอพอแน่นนะครับไม่ต้องแน่นมากครับเดี๋ยวมันจะแก๊ปมันจะดันไม่ออกนะครับอ่าเดี๋ยวผมอาจจะยิงให้ดูนะครับในท้ายคลิปนะฮะแล้วก็ตัวปลอกนะครับมันจะตรงนี้มันจะบางนะครับเพราะว่ามันจะเป็นห้องห้องแบบห้องระเบิดนะครับมันจะมีช่องระบายแรงระเบิดออกมาเพราะว่ามันมีซับในตรงกลางนะครับเพื่อซับเอ่อเป็นตัวล็อกแกนน็อตนะครับก็จะมีช่องเล็กๆนะครับระบายแรงระเบิดซึ่งมันอาอาจจะเสียหายได้นะครับเวลายิงไปนานๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลอกทองเหลืองนะครับที่ใช้งานแล้วนะครับเอออันนี้เป็นแบบปลอดภัยนะครับไม่ได้ว่า มีหัวกระสุนอะไรนะครับก็คือเป็นปลอกที่ไม่สามารถยิงได้แล้วนะครับผม เราจะเอามา ดี ไอ วาย นะครับเพื่อใช้กับตัวโมเดลนะครับสำหรับคนที่ชอบเอาไปยิงเล่นนะครับหรือจะเอาไว้คัดปลอกเล่นก็ได้นะครับสำหรับตัวงานนะครับมันจะคลาดเคลื่อนอยู่ ศูนย์จุดสาม มิลซึ่งปลอกจริงจะฟิตมากนะครับเวลาใส่นะครับแบบนี้นะครับผมมันจะฟิตขนาดนี้เลย อ่ามันจะดีดปลอกไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการขยายลำกล้องนิดนึงนะครับ ในการขยายลำกล้องนะครับจะใช้เป็นกระดาษทรายนะครับ ม้วนนะครับให้มีขนาดเล็กนะครับเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในรูลำกล้องได้นะครับแบบนี้ อ่าพอใส่เข้าไปนะครับ ให้ทำการขัดเวลาขัดให้ขัดตรงๆนะครับเพื่อที่จะขยายรูลำกล้องให้กว้างขึ้นครับ รูลำกล้องออกแบบมาที่สิบมิลนะครับแต่ว่าเวลาพิมพ์งานนะครับ อ่าขอบนอกสุดขอบในสุดเนี่ยมันจะมีเส้นพลาสติกนะครับอ่าปิ้นออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับ สองฝั่งก็เป็น ศูนย์จุดสอง มิลครับ รูก็เลยคาดเคลื่อนไป ศูนย์จุดสอง มิลเพราะฉะนั้นเราต้องขัดลบ layer นะครับลบ layer ออกนะครับก็คือการขัดตรงๆนะครับขัดตรงๆอย่าขัดแบบเอียงนะครับไม่งั้นโมเดลอาจจะเสียได้นะครับ เราก็จะขัดไปตรงๆแบบนี้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองเอาปลอกใส่ดูนะครับสำหรับคนที่จะ ดี ไอ วาย ปลอกมาใช้งานนะครับ เวลาขัดนะครับตีนผีจะต้องอยู่ใน ในล็อกของมันนะครับเพื่อที่จะขยาย ทั้งตัวดีดปลอกและตัวปลอกไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะครับ อ่า อันนี้ใส่ได้พอดีแล้วนะครับ ทดสอบดีดปลอกนะครับ อ่า อันนี้นะครับผมตัวปลอกกระสุนนะครับ จะต้องเป็นปลอกที่ ใช้งานกับปืนลูกโม่มานะครับ เพราะว่าตัวปลอกมันจะไม่ไม่บวมนะครับ ถ้าเป็นพวกสไลด์เนี่ย ตัวปลอกมันจะบวมนะครับ สำหรับคนที่ได้ตัวปลอกที่บวมมานะครับ แนะนำให้ใช้บูทที่มีรูขนาด สิบ มิลนะครับ ตอกปลอกอัดลงไปนะครับ เพื่อบีบ ตัวทองเหลืองให้มันกอดตัวลงให้อยู่ใน ขนาดเดิมของมันนะครับ จะเป็นบูทเบอร์ จะเป็นบูทขนาด รู สิบ มิลหรือ เก้าจุดหก มิลก็ได้นะครับ เป็น เก้าจุดหก มิลก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวปลอกจริงๆแล้วมันขนาด เก้าจุดหก นะครับ ก็พอใส่เข้าไป พอขัดลำกล้องแล้วมันก็จะใส่ได้พอดีนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวโมเดลนี้นะครับ เมื่อก่อนถ้ารุ่นแรกๆ คนที่เคยซื้อไปจะรู้นะครับ ว่าตัวโมเดลตัวนี้ผมทำเป็นต้นแบบไม่ใช่ว่ายิงแก๊ปได้นะครับ จะเป็นปลอกยิงแห้งแบบนี้นะครับผม แค่ใส่ไปแล้วกดยิงแล้วกดดีดปลอกออก ไม่ได้มีเสียงแก๊ปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมทำตัวโมเดลเบอร์ สิบสอง ใส่แก๊ปได้มาก็มีลูกค้าหลายท่านอยากให้ทำนะครับ ผมก็เลยอัปเกรดเป็นตัว ยิงแก๊ปได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ตัวปลอกมันรับแรงระเบิดของแก๊ปไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยแนะนำให้ใช้ปลอกจริง ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้คือตัวที่ ดี ไอ วาย เป็นปลอกแก๊ปแล้วนะครับผม หลังจากที่เราได้ปลอกมานะครับ ให้ทำการหาบูทรองนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ เบอร์ สิบเอ็ด ใส่ กระสุนลงไปนะครับผม มันจะมีช่อง เห็นไหมครับ มันจะเห็นตูดแก๊ปด้านด้านนี้ครับ ตัวแก๊ปตัวหมวกของมันเนี่ย หมวกแก๊ปเดิมนะครับ เราจะต้องตอกออกนะครับ ก็คือวางไปแบบนี้นะครับผม แล้วตอก หาหกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ใส่ลงไปในรูนะครับ ข้างในจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับ ใส่ลงไปในรูให้ถึงหมวกแก๊ปนะครับ แล้วทำการตอกออกนะครับ ไม่รู้ตอกบนโต๊ะจะออกหรือเปล่านะฮะ กล้องอาจสะเทือนนิดนึงนะครับ โอ้ไม่ออกแน่นอน เดี๋ยวขอตอกข้างล่างแล้วกัน โอเค แล้วก็จะได้ กระสุนทรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งหมวกแก๊ปหลุดออกมาแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นหมวกแก๊ปนะครับ หมวกแก๊ปเขาก็จะมีฐานอยู่ข้างในนะครับ เป็นฐานรองแก๊ปเหมือนกันนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเห็นว่า จะมีรูเล็กๆอยู่นะครับ เราจะต้องใช้สว่านขนาดสี่มิลนะครับ สว่านขนาดสี่มิลนะครับ เจาะลงไปนะครับ เจาะให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะมีตัวกักอยู่เห็นไหมครับ เจาะให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการหาอะแดปเตอร์นะครับผม อันนี้ผมเป็นอะแดปเตอร์ที่พิมพ์ขึ้นมานะครับผม คุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นพวกพลาสติกไฟเบอร์ หรือว่าอาจจะเป็นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เจาะรูนะครับ แล้วก็ทำการเหลา ให้ได้ขนาด อ่า เข้าไปในตัว ปลอกได้นะครับผม ให้เหลาให้เป็นลักษณะนี้นะครับ จะต้องมีฐานรองสองฝั่งนะครับ เพราะเกิดกดลงไป ใกล้ปลอกเกินเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ฐานเกินไปเนี่ย มันจะไม่มีช่องระบายแก๊ปนะครับ ด้านใน จะต้องเว้นช่องไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกลงไปให้สนิทนะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ฉาก กับตัว ปลอกนะครับ แล้วก็ น็อตที่ใส่ไว้ตรงกลางนะครับ มันจะ อยู่ตรงกลางรูพอดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะใส่น็อตให้ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เราจะต้องใส่น็อต เอ็ม สาม นะครับ ไว้ทางด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า พอเราทำอะแดปเตอร์เสร็จก็ทำการฝังน็อตไปเลยนะครับผม แล้วก็ทำการ ยัดเข้าไปในปลอกนะครับ อัดเข้าไปในปลอก ต้องเจาะรูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อัดเข้าไป ตอกเข้าไปจนสุดนะครับ ตอกเข้าไปจนสุดเลย แล้วตัว น็อตนะครับ มันจะอยู่ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่ำจากขอบ เอ่อสองมิลนะครับ ก็คือตอกเข้าไปแล้วก็ทำการ หยอดกาวนะครับ พอสุดแล้ว ให้ทำการหยอดกาวที่ด้านข้างนะครับ ด้านในนะครับ อย่าให้โดนกับตัวแกนนะครับ หยอดกาวกาวร้อนก็ได้นะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้กาวมาโดนกับตัวแกนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องปรับแกนนะครับ ขึ้นลงนะครับ แกนจะต้องต่ำจากฐานนะครับ ประมาณสองมิลนะครับ ถ้าเกิด เจอแก๊ปหนานะครับ ก็ต้องปรับลงไปอีกนะครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลครึ่งครับ ไม่ถึงสองมิลครับ หนึ่งมิลถึงหนึ่งมิลครึ่งนะครับ แบบนี้ เวลาใส่กระสุนไป เอ้ย เวลาใส่แก๊ปไปนะครับ แก๊ปจะต้องเสมอกับตูด กระสุนนะครับ ถ้าเจอแก๊ปหนา แก๊ปเลยออกมานะครับ ก็จะต้องทำการปรับ แกน น็อตลงมาให้ต่ำลงมานะครับ เพราะว่าไม่งั้นเวลาใส่ปลอกกระสุนลงไปนะครับ แล้วกดเข้าลำกล้องแบบนี้ เวลากดลงปุ๊บ แก๊ปที่ล้นออกมานะครับ มันจะเกิดการอัดกับห้องเข็มนะครับ มันจะเกิดการระเบิดขึ้นมาในขณะที่กดลำกล้องลงนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวแก๊ปจะต้องเสมอกับท้ายกระสุนครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะ อันนี้ปลอกนี้ผมเพิ่งจะทำเสร็จยังไม่ได้ทดลองยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองยิงกันเลยนะครับผม เอ่อ ขอลอง ดีดปลอกตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเป็นปลอกที่เพิ่งจะขัดลำกล้องใส่เมื่อกี้เองนะครับ ใส่ไปแล้วก็ดีดออกนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับสำหรับ ปลอกจริงนะครับ ปลอกที่ยิงแล้วนะครับ เอามา ดี ไอ วาย นะครับ ต่อมาครับเป็นระบบแก๊ปนะครับ ที่ ดี ไอ วาย จากปลอกจริงนะครับ ทดสอบยิงนะครับ โอเค เสียงดังดีมากเลยนะครับ ดีกว่าเสียงดังกว่าตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่าตัว ปลอกเนี่ยมัน มีช่องระบาย แรงระเบิดที่ดีนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัว นี้นะครับผม หลายคนก็อยากจะให้ผมทดลองยิงนะครับ ก็เป็นกระสุน เม็ดพลาสติกนะครับ ยิงไม่ค่อยแรงหรอกนะครับ ก็แรงเป็นบางลูกนะครับ แล้วแต่แรงดันแก๊ปนะครับ เอ่อ จะยิงอะไรดี เดี๋ยวหากล่องกระดาษ สักครู่ โอเค จะยิงใส่กล่องนี้แล้วกันนะครับผม ระยะจ่อๆเลย ทดสอบนะครับ อ่า จะเห็นว่ามีรอยรอยยิงนะครับ อันนี้ก็คือไม่ทะลุนะครับ บางลูกมันก็ทะลุ บางลูกมันก็ไม่ทะลุนะครับ มันแล้วแต่แรงดันแก๊ปนะครับ เรามาดูปลอกนะครับว่ายังอยู่สมบูรณ์ไหม อ่า ดึง ดึงน็อกนิดนึงนะครับ ก่อนจะหักลำนะฮะ โอเค ปลอกไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดู อ่า โอเคนะครับ อันนี้ปลอกที่ยิงเมื่อกี้นะครับผม ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อ เผื่อใครที่ยิงแล้วปลอกแตกก็สามารถใช้ปลอกจริงนะครับ ดี ไอ วาย ได้นะครับผม ตามทำตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ ต้องการสินค้า เอ้ย ต้องการโมเดลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางร้านไม่ได้รับงานเยอะนะครับ เพราะว่างานพิมพ์มันใช้เวลานานนะครับ ก็รับแค่รอบละประมาณ สิบ ออเดอร์นะครับ หรืออาจจะรับ ยี่สิบ ออเดอร์ แต่จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือเบอร์ สิบสอง สิบ ออเดอร์ แล้วก็ตัวจุดสามแปดสิบ ออเดอร์นะครับ สำหรับใครที่สั่งซื้อไม่ทันนะครับ แนะนำให้กดติดตามร้านไว้นะครับผม ติดตามร้านใน Shopee เอาไว้นะครับ แล้วก็เอ่อผมจะลงสินค้าประมาณ สี่ วันครั้งนะครับ สี่ วันเปิดรับออเดอร์หนึ่งครั้ง ใครที่เอ่อต้องการอยากจะซื้อจริงๆก็สามารถกดดูได้ช่วงเที่ยงๆของทุกวันนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดรับออเดอร์ประมาณช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะเต็มแล้วนะครับ ต่อรอบนะครับ ก็คือเปิดมาช่วงเที่ยงก็อาจจะมีโอกาสสั่งได้อยู่นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม